สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทีเด็ดบอกต่อกันอีกเช่นเคยประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ค่ะ FC ท่านใดที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลแบบมาตรฐานอยู่ต้องบอกเลยนะคะว่าทางสปอนเซอร์ของอิงดาวมีสิ่งดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อฟุตบอลทีมรัก หูฟังบลูทูธแบบไร้สาย แค่เพียงทักเข้ามาพูดคุยเรื่องฟุตบอลกับอิงดาวนะคะ ได้เลยค่ะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้นะคะสำหรับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป3วิเคราะห์บอลวันนี้อิงดาวก็จัดไว้ให้เด็ดๆทั้งหมด3คู่นะโดยทั้ง3คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวจัดมาฝากให้ก็เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกับบุนเดสลีกาเยอรมัน2นั่นเองค่ะก่อนที่เรานะคะจะไปวิเคราะห์3คู่ที่อิงดาวหยิบมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะ เข้าไปนะคะกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่องทีเด็ดบอกต่อช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะในคู่แรกค่ะก็จะเป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่าง พาเดอร์บอร์นนะคะ พบกับทางด้านทีมเยือนอย่างฮัมบุร์กนะคู่นี้เตะกันที่สนามโฮมดีรักอารีนาเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าความได้เปรียบค่ะของทั้ง2ทีมนี้นะคะในการเจอกันนะคะต้องบอกเลยว่าก็เป็นทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างฮัมบุร์กนะคะที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะดูดีมีทรงกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่าง พาเดอร์บอลอยู่ค่อนข้างที่จะพอสมควรกันเลยทีเดียวเพราะว่าในการเจอกันนะคะ7นัด ล่าสุดก็เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างฮัมบุที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าทางด้านเจ้าบ้านอยู่กันเลยทีเดียวค่ะส่วนความได้เปรียบนะคะของทั้ง2ทีมนี้นะก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ถ้าดูจากนะคะผลงานโดยภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมนอกบ้านนะคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างฮัมบุที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงถึง 63% กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างพาเดอร์บอร์นนะคะก็ทำผลงานได้แค่ 37% เท่านั้นเองค่ะส่วนทางด้านนะคะราคาค่ะของคู่นี้นะคะที่เขาเปิดมาให้เขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างฮัมบุค่ะเปิดราคานะคะมาต่อค่ะนี่เลยนะคะที่ราคาครึ่งลูกนะคะต้องบอกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสมส่วนกันเลยทีเดียวนะคะของทั้งคู่นะคะที่เปิดมาณตอนนี้นะยังไงนะคะเกมนี้อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์จริงๆยังไงมองว่าทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างฮัมบุน่าจะสามารถนะคะเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนค่ะยังไงนะคะขั้นต่ำมี2ประตูแน่เตรียมลุ้นประตูที่3กันได้เลยนะคะของทางด้านทีมเยือนอย่างฮัมบุค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้นะคะอิงดาวนะคะหยิบมาฝากให้นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่าง มาเดเบิร์กค่ะพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างกอยเทอร์เฟือร์นะคู่นี้เตะกันที่สนาม MDCC Arena เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะคะของทั้ง2ทีมนี้ถ้าดูจากนะคะผลงานโดยภาพรวมแล้วนะคะของทั้งคู่นะคะที่เคยเจอกันมานะ4นัดนะก็ถือว่าเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมาเดเบิร์กค่ะที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะเก็บชัยชนะได้เยอะกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างกอยเตอร์เฟือร์นะส่วนนะคะฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากนะคะผลงานโดยภาพรวมนะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงถึง 55% กันเลยทีเดียวส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างกอยเตอร์เฟือร์ก็ทำได้แค่ 45% เท่านั้นเองค่ะส่วนทางด้านราคานะคะของคู่นี้นะคะที่เขาเปิดมาให้เขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะทางด้านนะคะ เจ้าบ้านอย่างมาเดเบิร์กค่ะเปิดราคามาต่อนะคะนี่ค่ะที่ราคานะคะครึ่งลูก ซึ่งอิงดาวมองว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะน่าเชียร์กันเลยทีเดียวของทางด้านเจ้าบ้านอย่างมาดเบิร์กนะเพราะว่าสถิติโดยภาพรวมในช่วงหลังนะคะก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านก็ถือว่าทำผลงานค่อนข้างที่พอที่จะนะคะ ทรงๆอยู่พอสมควรส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนก็ทำผลงานค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ยังไงเกมนี้อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้เลือกเชียร์กันจริงๆอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างมัตเตอร์เบิร์กนะคะน่าจะสามารถนะคะเก็บชัยชนะ3แต้มเข้าบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์กันที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ คู่สุดท้ายค่ะที่วันนี้อิงดาวนะคะคัดมาฝากให้นะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเอาบวกค่ะ ทางด้านนะคะเจ้าบ้านพบกับทางด้านทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดนะคะคู่นี้เตะกันที่สนาม WWK Arena นะคะเวลา 1:30 น.ตามเวลาของบ้านเราค่ะก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบนะคะของทั้ง2ทีมนี้นะที่เคยเจอกันมานะคะในการเจอกันมา5นัดนะล่าสุดนะก็เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะ เก็บชัยชนะได้มากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอาบวกอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวส่วนนะคะ ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมนี้ถ้าดูจากผลงานแล้วก็ถือว่านะคะเป็นทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างสตุตการ์ดค่ะที่ทำผลงานค่อนข้างจะดูดีมีทรงกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอาบวกอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนทางด้านนะคะเรทราคาค่ะของคู่นี้นะคะที่เขาเปิดมาให้นะคะเขาก็เปิดมาให้ค่ะเป็นทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดค่ะเปิดราคานะคะมาต่อค่ะนี่เลยนะคะที่ราคาครึ่งลูกซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เปิดราคามานะคะที่ราคาครึ่งลูกทั้ง3คู่กันเลยทีเดียวยังไงอิงดาวมองว่าก็เปิดราคามาค่อนข้างที่จะน่าเชียร์มากๆเลยนะคะสำหรับคู่สุดท้ายนี้นะยังไงนะคะอิงดาวมองว่าทางด้านทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดก็น่าจะสามารถนะคะ เก็บชัยชนะ กลับบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนในเกมนี้นะยังไงนะคะ3แต้ม กลับบ้านตัวเองไปได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็นะคะเตรียมรุ้นนะคะสำหรับนะคะสกอร์สูงเต็มเวลาเต็มเกมไว้ด้วยนะคะของทั้ง2ทีมนี้นะยังไงคู่สุดท้ายอิงดาวก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าเนาะว่า3คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อนะอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ3คู่นะคะที่อิงดาวนะคะคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ทางหน้าช่องทีเด็ดบอกต่อประจำวันที่ 10 นะคะพฤษภาคม 2567 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างฮัมบูร์กนะคู่ที่ 2 อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างบัตเดนเบิร์กคู่ที่ 3 หรือว่าคู่สุดท้ายอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะอิงดาวก็จัดทีเด็ดฟุตบอลเต็งสเต็ปไว้ให้ทั้งหมด3คู่นะคะถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยแต่ถ้าสมาชิก FC ท่านใดสนใจนะคะอยากร่วมสนุกรับเสื้อฟุตบอลทีมรักหูฟังบลูทูธแบบไร้สายหรือจะเข้ากลุ่ม VIP ของอิงดาวก็สามารถทักมาพูดคุยเรื่องฟุตบอลได้โดยตรงเลยค่ะที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยนะคะก่อนจากกันไปในวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่อิงดาวจะได้มาคัดทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป3วิเคราะห์บอลให้ในวันนี้นะคะสำหรับสมาชิก FC ทุกท่านกันเลยทีเดียวอิงดาวก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเนาะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ